ดูโฆษณา 30 วินาทีเพื่อเป็นกำลังใจให้นิชาหน่อยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ 449 คุณยังจำท่านรองรัฐมนตรีสร้างได้ไหม ตอนแรกฉันล้มรองรัฐมนตรีสร้าง เพื่อจัดการกับกู้เว่ย ตงจินเสวียน ผู้บัญชาการกองทัพเรือที่เพิ่งย้ายมาใหม่กับรองรัฐมนตรีสร้างเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน อย่าสารเลว เป็นแค่ลูกสะใภ้ของรัฐบาลทหาร ตัวเล็กๆ กล้าได้ยังไงมารังแกสนมของฉันฮะ ตอนที่เขาถูกย้าย ฉันก็ไปที่เมืองผิงเฉิงแล้ว โลกภายนอก ต่างก็พูดกันว่า ฉันไปต่างประเทศ เขาไม่มีทางรู้ว่าฉันอยู่ที่ไหน ฉันรู้ว่าเขาแอบสืบหาที่อยู่ของฉันเพื่อฆ่าฉัน สมมุติว่าเขาเห็นฉันกลับมาแล้ว เขาต้องลงมือแน่ เธอจะยืมมือจิ้นเสียนเพื่อโกงความตายเหรอ แต่เขาอยากจะจัดการเธอจริงๆนะ เรื่องนี้มันเสี่ยงมากเลยนะ วางใจได้ค่ะฉันมีแผนอยู่ในใจแล้ว แต่จะบอกเขาให้ดูเป็นธรรมชาติยังไงดี ตอนนี้กู้ชิงโจวกลับมาแล้ว ไม่มีใครคอยคุ้มกันด้วย แบบนี้จะล่อให้เขาลงมือได้เหรอ รออีก2-3 วัน แล้วฉันจะจัดการให้เธอ วันต่อมา ถึงวันไหว้ศพของมู่ซื่อกู้ชิงโจวเก็บข้าวของและเตรียมออกไปกับคนตระกูลเหยียน ฉันเตรียมพร้อมแล้วไปกันเถอะ <coughs> ไปกันก่อนเลยนะ ฉันจะอยู่คุยกับคุณเหยียนเสียหน่อย ชิงโจว ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับเธอ ทุกคนเป็นอะไรกันหมด เกิดอะไรขึ้นกันแน่ <sighs> เมื่อวานน่ะ พอฉันกลับมาคุณนายสือก็แอบไปพบกับพวกสตรีสูงศักดิ์ของเมืองเย่เฉิงที่ขี้นินทาแล้วป่าวประกาศความลับที่ว่าคุณเหยียนคือเธอออกไปนะ คาดว่าวันนี้คนที่อยู่เบื้องหลังของเมืองเย่เฉิงคงกระจายข่าวเรื่องของเธอไปกันแล้ว ในที่สุดเรื่องที่กังวลมาตลอดก็เกิดขึ้นแล้วสินะ ดังนั้นความหมายของอาเพ่ยกับท่านกองพลก็คือวันนี้เธอไม่ต้องไปแล้ว ไม่งั้นคนจะวุ่นวายมาก อามู่จากไปก็คงไม่สบาย ฉันวางแผนเตรียมพร้อมเป็นเวลานาน แต่เพราะการตายของมู่ซื่อ ฉันกับสิงเพ่ยสือก็ต้องมายืนอยู่ในตาพายุอีกครั้ง ฉันกลับมาเพื่อร่วมงานเคารพศพ และจะเดินแผนเพื่อมู่ซื่อด้วย ฉันไม่อยากรบกวนความสงบของมู่ซื่อ งั้นฉันก็ไม่ไปแล้วค่ะคุณแม่ 3 วันต่อมาบ้านตระกูลเหยียน ชิงโจ ดึงฉันขึ้นที ทำไมที่บ้านตระกูลเหยียน นายก็ไม่เข้าทางประตูดีๆล่ะ ปีนระเบียงทำไม เดี๋ยวก็ไปแล้ว ฉันไม่อยากลงไปทักทายนะ พิธีศพเป็นไงบ้าง พรุ่งนี้วางศพไว้อีกวัน วันมะรืนก็เคลื่อนศพ <sighs> อย่าถอนใจสิชิงโจ ฉันจะจัดการเรื่องของช่ายจิงซูให้เธอเอง อย่าแตะต้องอะไรเธอก่อนนะ ท่านกองพลเสียลูกสาวลูกชายไปอย่างละคนหนึ่งแล้ว ถ้านายกับช่ายจิงซูปะทะกันอีก ก็จะทำเพื่อท่านกองพลทั้งนั้นแหละ ได้ ฉันจะทำตามที่เธอบอกนะชิงโจ
เรื่องราวคือสนุกมากๆ เข้มข้นเจ้มจนมากเลยค่ะทุกคน เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ต้องรอติดตามตอนหน้านะคะ